เฮ้ย เราจะไปดินเนอร์ที่ไหนวันนี้
โอ้โหเห็นโรงแรมบ่แม่นโรงแรมธรรมดาพร้อมครับหรูหราโออา
นี่คือบรรยากาศบนโรงแรมหรูระดับโลกกับวิวของกรุงเทพมหานคร สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้จึงสามารถมองเห็นความเจริญไกลสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียวนี่คือความสมบูรณ์แบบของสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นไงกันบ้างครับสวยไหมฮะ
สวยมากครับพี่ยอด
ได้มองเมืองกรุงเทพสามร้อยหกสิบองศาชอบ
เหมือนบินได้เหมือนแบบน้องฟ้าสวยมากๆ
ซึ่งเหตุผลที่ผมเลือกพาพวกคุณมาที่นี่เนี่ยเพื่อให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ที่แปลกใหม่กับอาหารอีกรูปแบบหนึ่ง
โชคดีจริงๆอ่ะเราได้มาแบบเปิดบรรยากาศอย่างเงี้ยแล้วแบบทุกอย่างมันดีมากอาหารต้องดีแน่ๆวันเนี้ย
สวัสดีครับเชฟ นี่คือเชฟเฟอร์นันโดโคโรนานะครับเป็น chef de cuisine ของ Vertigo Restaurant ครับ
Welcome everyone. Welcome to Vertigo Restaurant, one of the uh, highest uh, rooftop restaurants in Bangkok. Today we will uh, have a little bit of seafood and meat. This is the specialty of uh, Vertigo Restaurant.
โอ้ยเซอร์ไพรส์กับเมนูเองครับซีฟู้ดกับเนื้อมาพร้อมกันมันจะเป็นยังไงอ่ะ
So we have an amuse bouche. There is a oyster croquette with shallot jelly. And on the bottom you have Maldon salt with a little bit of beetroot, so you can eat it as well.
สำหรับ amuse-bouche นะครับก็คือโครเก้หอยนางรมครับ
รสชาติแบบว้าวมากกินเข้าไปคือแบบมันทั้งกรอบทั้งนุ่มทั้งอร่อยทั้งหอม
มันเปิดต่อมรับรสอะทำให้อยากทานจานอื่นอีกค่ะ
นี่แหละที่รอใช่
อาหารเรียกน้ำย่อยจานนี้นะครับก็คือก้อยปลาฮามาจิครับซึ่งเสิร์ฟคู่ไปกับไข่ปลาแซลมอนครับ
มันได้ความมันได้ความสุขของปลาใช่สดชื่น
อันนี้ก็คือ palate cleanser นะครับล้างปากสักนิดหนึ่งเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับ main course ซอเบต์มะพร้าวพร้อมกับเลมอนครับ
แบบมันดีมากมันเปิดรสชาติได้แบบลงตัววันนี้ชอบมากๆจริงๆ
นัทครับเป็นยังไงบ้างกับซอเบต์มะพร้าวจานนี้ครับ
อร่อยมากเลยคือแบบมันเจอความมันของมะพร้าวอ่ะแล้วไปเจอความหวานของมะพร้าวมันล้างปากได้ดีมากเลย
ล้างสะอาดหรือยังฮะล้างไม่สะอาดเอาอีกถ้วยไหมฮะ
อีกถ้วยก็ดีครับ
พี่นัทอร่อยจนอยากกินอีกถ้าพี่ก๊อฟถามเรื่อยๆพี่นัทก็กินเรื่อยๆแหละ
แล้ว ว้าว
เสิร์ฟมาฝาปิดอยู่อะไรก่อน
เคยเมืองแต่ในโทรทัศน์ต้องเป็นไก่โตใหญ่ๆแน่นอนคิดว่าครับ
โอ้ยหนาวมากเลยอ่ะ
โอ้โหเป็นเนื้อตอนบักใหญ่เลยครับ
เลิศมากไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
This is the main course. This is a mix of uh, flavors all over the world. The beef is Japanese beef.
จานนี้เนี่ยเป็นการรวมรสชาติของทั่วโลกเลย เป็นเนื้อจากประเทศญี่ปุ่น มีซอส red wine sauce
ผมแบบหลับตาเลยครับ ซอสมันกลมกล่อมเข้ากับเนื้อ พอเคี้ยวไปแล้วมันเหมือนกับว่าซอสมันออกจากเนื้อเลยอ่ะ
ทิ้งทานคู่กับ red wine อ่ะโหมันยิ่งตัดกันแบบทุกอย่างมันลงตัวหมดมันกลมกล่อมมันแบบฟูมากๆเลยครับสำหรับจานนี้
สำหรับของหวานนะครับ คือ berry shallot นะครับ เชฟบอกว่าเหมาะสำหรับอากาศร้อนๆแบบนี้อย่างมาก refreshing มากๆเลยครับ
วันนี้ฉันนอนหลับสนิทแน่เลย
ความรู้สึกนี้คือแบบไม่ลืมเลยค่ะ วันนี้คือมีเรื่องประทับใจตั้งแต่เช้าเย็นๆกลับบ้านไปต้องนอนหลับฝันดีแน่ๆ
การที่เราไปเรียนรู้มาในวันนี้เราคิดว่าเราจะมาใช้ในการแข่งขัน แล้วก็ปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าพวกคุณไม่ยอมแพ้และมีใจสู้ ผมเชื่อว่าในวันหนึ่งพวกคุณทุกคนหรือใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นเชฟที่ประสบความสำเร็จ และมีชื่อเสียงคนหนึ่งของประเทศไทยเลยก็ได้นะครับ
จากตัวเองที่ขายข้าวข้างทางเข้ามาในรายการทำให้รู้ว่าการจะเป็นเชฟคนหนึ่งมันต้องรู้เยอะทำให้เราคิดว่าตัวเองอย่าหยุดพัฒนา
และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่พวกคุณจะต้องกลับไปแข่งขัน The Restaurant War กันแล้ว พร้อมกันหรือยังครับ พร้อมครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเจอกันที่สตูดิโอได้เลย
พร้อมมากค่ะวันนี้ใครหน้าไหนก็มาเหอะไม่ได้กลัวนะ
โค้งสุดท้ายแล้วใส่เต็มครับโกอิบอม
ผมเชื่อว่าพลังของผมเนี่ยจะทำให้ผมไปต่อ แล้วก็ไปให้ได้ไกลที่สุดครับ
จะต้องได้เป็นเชฟของประเทศไทย สู้ค่ะ
จะทำให้เต็มที่และจะเข้าสู่รอบชิงให้ได้
Heliconia H Group.